อืมแซ่บ ไอ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับการช่องดีกว่ากินดินนะคะ รักทุกวัยใส่ใจทุกครอบครัวกันค่ะ ค่ะวันนี้นะคะ ช่วงหน้าร้อนมะม่วงออกเยอะ เมนูนี้ห้ามพลาดเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะการจะชวนมาทำมะม่วงคลุกกะปิโหว่หรือมะม่วงคลุกกะปิหวานนะคะ อืมนะ หลายๆคนเลยยิ่งถ้าเป็นสาวๆค่ะ ยากนักที่จะหันหน้าหนีกับเมนูนี้ แค่พูดชื่อมาแค่เห็นวัตถุดิบการเชื่อว่าหลายๆคนก็น้ำลายสอไปพร้อมๆกับการแล้วจ้า <laughs> ค่ะนี่เลยค่ะ วันนี้นะคะมะม่วงจริงๆแล้วจะต้องใช้เป็นมะม่วงเบานะยิ่งถ้ามะม่วงเบาสดๆด้วยโหมันจะมีความกรอบความเปรี้ยวความแบบ เอาลูกที่มันอ่อนๆนะเนาะเปลือกเปิกไม่ต้องปอกเลยผ่าครึ่งปุ๊บแช่น้ำไม่อยากให้มะม่วงดำในน้ำเนี่ยจะต้องมีน้ำเกลือค่ะน้ำประมาณหนึ่งลิตรก็ใช้เกลือสักประมาณหนึ่งช้อนชาก็ได้ละลายละลายค่ะแล้วพอเวลาเราหั่นมะม่วงปุ๊บเราก็เอาแช่น้ำเกลือไว้เอาน้ำแข็งโปะอ่าให้มันเย็นๆนั่นไง <laughs> แค่นี้ก็ฟินแล้วค่ะค่ะวันนี้การใช้เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้เออเฮ้ย <laughs> บอกเลยค่ะไม่แพ้มะม่วงเบาแน่นอนความเปรี้ยวความแซ่บนะคะการจะเอาลูกที่มันอ่อนๆนะที่ยังไม่เข้ากระเบื้องอะค่ะนี่เลยหั่นลักษณะการหั่นเอาแล้วแต่ความชอบเลยนะการก็จะหั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำแบบนี้เลยจ้า ค่ะการก็เตรียมในส่วนของมะม่วงนะแช่น้ำแบบนี้ไว้ก่อนมันจะได้เย็นๆกรอบๆค่ะแล้วก็ส่วนในในส่วนของกะปิโวนี่การเอากะปิอะค่ะประมาณสองช้อนเนาะห่อใบตองเสร็จแล้วก็ไปน้ำนาบกระทะไว้เพื่อเพิ่มความหอมให้กับกะปิค่ะค่ะแล้วก็จะมีหอมแดงพริกซอยมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำในส่วนของกะปิหวานกันแบบง่ายๆกันค่ะ กะปิก็เลือกชนิดกะปิที่แบบว่ามันไม่ต้องเค็มมากเนาะค่ะใส่กะปิลงไป นี่ของการใช้ประมาณนี้นะ หลังจากนั้นการก็จะน้ำตาลมะพร้าวแท้นะ ใช้ประมาณสองช้อนเหมือนกันทั้งนี้ทั้งนั้นความเค็มขึ้นอยู่กับกะปิด้วยกะปิของการไม่เค็ม การก็จะเพิ่มน้ำปลาค่ะ สักประมาณหนึ่งช้อนเนี่ยเท่านี้พอ ใส่พอให้มันได้คน ให้ให้มันคนได้ ใครจะตัดน้ำตาลทรายก็สามารถลด ตัวน้ำตาลมะพร้าวลงได้นะของการไหม้แล้วค่ะ นี่เลยพอใส่กะปิใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปคนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เอ่ออากาศร้อนๆใครว่าจะกินแต่เมนูเย็นๆนี่เมนูนี้ก็ได้นะ แหงนไปบนต้นมะม่วงโอ้มันมีลูกมะม่วงนี่เอาเมนูนี้มาเลยจ้า นึกถึงสมัยก่อน ตอนพ่อทำให้กินอ่ะ อืม เขาว่าซอยพริกซอยกระเทียมแล้วก็คลุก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 แล้วก็นั่งกินกันอ่ะ พี่ๆน้องๆหลายๆคนโอ้ยอร่อย <laughs> ถ้าพ่อกันทำพ่อกันจะหั่นพริกไอ้นี่ใส่พริกขี้หนูสวน ของการไม่มีวันนี้ก็จะแซ่บด้วย นี่เลยค่ะ พริกป่นค่ะ สักประมาณครึ่งช้อน ไม่ต้องให้เหลวเนาะกะปิโหว่กะปิหวานเนี่ยอย่าให้เหลวเกิน เนี่ยให้รู้สึกมันมีลักษณะเนื้อของกะปิโหว่เป็นแบบนี้นะคะ ชิมจ้า อืมอร่อยอ่ะ อืมความเค็มของการได้แล้ว นี่ค่ะ ประมาณนี้จ้า ในส่วนของมะม่วงนะคะ เดี๋ยวการจะเอาน้ำเทออก แล้วก็เหลือแต่มะม่วงค่ะ เดี๋ยวเราจะเอามาคลุกดูความน่ากินกันค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามะม่วงนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของหอมแดงค่ะ ลงไป นี่เป็นไง น่ากินเชียร์ค่ะ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้ตัวกะปิหวานนะคะ มันเคลือบทุกชิ้นมะม่วงเลยนะ เคลือบแบบนี้เลยจ้า ไม่ต้องตกใจนะ อุ้ยทำไมมันแค้นจังอะไรเงี้ย ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวตั้งทิ้งไว้สักพักน้ำในมะม่วงมันจะไหลออกมา แล้วมันก็จะเป็นน้ำน้ำเยิ้มๆ นี่เลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ คลุกๆเคล้าๆ โอ้ย กลิ่นดีมากหอมมากเลยกะปิค่ะ ต้องใช้กะปิแบบว่าที่ไม่เค็มมากเนาะ มันจะช่วยได้เยอะเลย ค่ะ ในส่วนของอหอมแดงนี่ชอบเยอะใส่เยอะได้เลย พริกค่ะ นี่เพิ่มความแซ่บจ้ะ พริกซอย พริกจินดาซอยนะคะ ถ้าเป็นบ้านการถ้าพ่อกันทำเขาใช้พริกขี้หนูสวน อืมแซ่บระเบิดระเบ้ออะ <laughs> นี่ค่ะ ประมาณนี้ เรียบร้อยแล้วจ้า กลิ่นดีมากเลย พร้อมเสิร์ฟจ้า มะม่วงน้ำดอกไม้คลุกกะปิโหว่ บอกเลยค่ะ ใครเห็นเมนูนี้แล้ว จะเบือนหน้าหนีก็ยากซะเต็มทนนะอ่าโดยเฉพาะสาวๆค่ะ การบอกแล้วค่ะ น้ำลายแตกน้ำลายสอกันเลยทีเดียวเชียวอ่าอย่างการนี่พูดใกล้ไม่ได้เลยนะ ต้องพูดไกลๆจานนะ อืมจับ ไอ้